สวัสดีครับมื้อนี้เต้นรถโชคสุรพงษ์มีรถ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มานำเสนอขายอีกแล้วนะครับเด้อ เพิ่งเข้ามาใหม่ครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ได้สองมือสามมือนี่แหละครับผม เป็นรถอีซูสองร้อยสิบ ปีห้าสี่ยาวหกเมตรห้าสิบครับผม รถสวยเดิมบางนั่งบวชครับผมบ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นรถคันนี้ไม่แลนหน่อยครับไม่แลนแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลครับ รับประกันว่าไม่แท้ครับผม สนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อพิกัดเต็นท์รถโชคสุรพงษ์อยู่บ้านหนองหญ้าแพรก ท่านท่านเดินทางมาจากทางท่าพระ มาแปดกิโลก็ฮอดเต็นท์รถแล้วครับเต็นท์รถอยู่บ้านหนองหญ้าแพรกรถคันนี้คันที่สวยมากครับ รถบ่ซ้ำครับรถบ่ได้บรรทุกของหนักครับผม รถไม่แรงหน่อยส่วนหลายคือเป็นจอดครับรถคันนี้ รับประกันความงามรับประกันความเดิม ได้เบิดครับเครื่องสวยเครื่องดี เครื่องแน่นเปี้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเครื่องสภาพภายนอกกับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับกันว่าร้อยหรือเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็สิว่าหลายโพดครับผม เอาพอดีพองามก็คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม โทรมาทักมาได้นะครับเด้อเป็นรถโชคสุรพงษ์หรือว่าห้อยร่มคนเดียวกันครับเป็นคนคนเดียวกันครับที่ไร่หัวขายนะครับเด้อ กะซี่งามครับกะซี่เหลืองบังเลยครับรถคันนี้ เครื่องดีครับภายในสวย เดี๋ยวสิเปิดภายในให้เบิ่งนะครับเด้อ ภายในบ่มีหม่องใดชำรุดผุพังเลยครับผม ภายในสวยเพดานสะอาด เหมือนกับ เทียบเทียบปอนต่อปอนแล้วรถคันนี้เหมือนกับอ่าเป็นรถปี หกศูนย์หกหนึ่งก็ได้ครับผมแต่ว่าปีมันเล็กไปนิดนึงครับ แต่ว่าสภาพมันได้สวยได้เดิมเดิมบาง รถไม่ค่อยได้ใส่ครับเครื่องดีมากครับ ส่วนราคาเนี่ยผมเปิดไปอยู่แปดแสนเก้าหมื่นนะครับเด้อรถปีห้าสี่ ยาวหกเมตรห้าสิบ เต้นรถโชคสุรพงษ์หรือว่าเต้นรถห้อยลงเป็นคนคนเดียวกันนะครับเด้อ มาสนใจได้ เป็นเครื่องเป็นรุ่นเขาเอื้นรุ่น ISUZU FRR สองร้อยสิบแรงยาวหกเมตรห้าสิบครับผม สนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อ รถเท่าหน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรถงามครับเอาเบิ่งภายในข้างขวาครับบัดนี้นี่ ภายในข้างขวาก็งามครับบ่มีหม่องใดชำรุดผุพังแอร์เย็นเชียบ เสียงเคียงเสียงเคียงดีมากครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับเด้อ เสียงเคียงแน่นเปี้ยครับบ่มีหม่องใดชำรุด ผุพัง รับประกันความเดิมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ รถตัวนี้คือจะรถ สภาพสูสีกับรถใหม่ปัจจุบันครับส่วนพื้นนี่คือ เป็นข้างล่างนี่เป็นพื้นไม้แต่ว่าเขาเอาแผ่นเหล็กมาปูทับนะครับเด้อ อ่าตั้งคือรถ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมวิ่งครับ คือรถที่ไม่เห็นป้ายมันเนี่ยคือเป็นรถอ่าแจ้งเลิกว่าเจ็ดเก้าครับเพราะว่า รถเครื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับกับผ้าสีขาดกับแจ้งเลิกไว้รถครับผม สนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อเต็มรถห้อยล่มหรือว่าเต็มรถตกกระพงครับผม เรื่องเครื่องดีมากครับเรื่องเครื่องงานมาก ส่วนสิติดตาม คลิปผมได้ก็คือเขาชมในคลิปของ ช่องต้องไบโอเทคนะครับว่า ทั้งรถทั้งงัวลงอยู่น้ำกันครับแล้วก็ติดตามผู้ใดเบิ้งบ่ได้ก็เบิ้งอยู่เพจบริษัทปากตู้แห้ง รถมือสองนะครับเด้อเบิ้งได้ครับผม อาบริษัทได้กราบลาสวัสดีอ่าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ หนึ่งสามหนึ่งเก้าครับผมวันนี้ก็จะได้กราบลาสวัสดีอ่า เอฟซีช่องต้องไบโอเทคนะครับได้ช่องเพิ่นสิมีแต่ ง่วงงามๆลงขายง่วงผมก็ลงขายอยู่ในหันรถก็ลงขายอยู่ในหัน ส่วนหลายรถนี่มีแต่ผมแหละครับลงผู้เดียว พิกัดรถอยู่จังหวัดขอนแก่นครับผม บ้านหนองยาแพทย์เอาบันนี้สิได้กราบลาสวัสดีนะครับสวัสดีครับ